เอาครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครูไม้แห้งมีงานอีกครับ สิพาปลูกผักหวานครับ ผักหวานนี่คือผมเตรียมดินไว้แล้ว นะครับ เตรียม เพาะเมล็ดพันธุ์ไว้แล้ว สั่งซื้อจากเมล็ดพันธุ์มาปลูกเอง นะครับ มาเพาะเอง ในบ้านคนเพาะหรอวะ <laughs> แต่เจ้าของนี่เป็นคน ดำเนินการในที่นี้เอาดินลงครับ หลังจากดินลง นะครับ ได้ประมาณเดือนกว่าๆหรือ2 เดือนแล้วครับ ดินเริ่มอยู่โตแล้ว นะครับ สำคัญดินบริเวณดิน มันต้องอยู่โตครับ พอดินอยู่โตแล้วเฮาก็ฮู้แล้วว่า อีกวิธีหนึ่งก็คือ อีกตัวหนึ่งขาดบ่ได้คือ ไม้ล้มครับ ไม้เงา นี่คือไม้เงาของเขา นะครับ ไม้เงากับผมใส่ต้นตะขบครับ ค่อนข้างที่ดีกว่าทุกต้นนะครับ ไม้หยังก็ตามสู้ต้นตะขบบ่ได้ครับ ตัวนี้สิเป็นไม้เงาให้ ผักหวานอย่างดีครับ คุณสมบัติมันก็จะเป็นฮ่มเงาที่เกิดไวโตไวนะครับ แล้วก็พอดีกับจังหวะนะครับ แล้วอีกสำคัญมื้อนี้ครับ พายุเข้า นะครับ ก็เป็นโอกาสดีของการปลูกต้นไม้นะครับ วิธีปลูกต้นไม้ควรสิปลูกตอนแลงนะครับ เพราะว่าแสงแดดเขาสิบ่ได้ฆ่าไม้ที่เขาปลูกนะครับ แต่มันโชคดีมื้อนี้ฝนตก ก็นี่ก็เป็นผลดีนะครับ แต่พี่น้องคันหลีกเลี่ยงได้ควรสิปลูกตอนแลงนะครับ แต่มีเวลาก็ควรตอนเย็น เพราะว่าแสงแดดก็มีส่วนเฮ็ดให้ไม้เขาเฉาคือกัน นะครับ ผมก็เลยมื้อนี้ผมก็เลยสิเอา ปลูกตอนเช้า เพราะว่าฝนคาดว่าฝนสิตกมามื้อนี้ครับ อากาศก็ครึ้มมืดมื้อ นะครับ คิดว่า นะครับ เดี๋ยวครูไม้แห้งเนี่ยเตรียมดินแล้วนะครับ เฮาก็ขุดหลุมแล้วครับบัดนี้ ขุดหลุมไว้นี้นะครับ ขุดหลุมให้มันกว้างหน่อยจักหน่อยครับ อยู่กับที่เฮา อันนั้นแหละครับ หมายความว่า ที่เฮาเพาะไว้น่ะนะครับ ถุงพลาสติกที่เฮาเพาะไว้มันกว้างขนาดใด นะครับ ความลึกของ ถุงเท่าใดก็เฮาก็ต้องเอาท่อกันครับ เพราะว่ากันบ่ให้มัน บ่ต้องมาถม บ่ต้องมาเคลื่อนอีกนะครับ เอาถุง นี่คือสำคัญมันอยู่ตรงนี้ นี่ดินนี่เป็นดินไม้ครับดินนี่ต้องยกขึ้นระดับสูง บ่แม่นว่าดินเรียบๆเสมอเด้ ดินค่อนข้างสิค่อนข้างสิดีครับมีหินมีลูกรังมีหยังปนกันนะครับนี่คือหลุม ความลึกของหลุมครับ ถ่ายมึงหลุมดูเอามาเบิ่งหลุมให้เพิ่นเห็นดู นะครับความลึกของหลุม ประมาณนี้ครับ อันนี้ผมเทียบจากถุงดำที่เฮาเพาะนะครับ นี่ครับประมาณนี้ เอาปลูกไว้จากหลุมให้ที่ยิบก็ได้ครับบ่เป็นหยัง มันทีก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าค่อนข้างที่นี่ ต้นไม้เขาก็ขึ้นได้ง่ายคือกันนะครับมันได้ขี้กันขึ้นขึ้นในป่า ส่วนวัชพืชเขาก็เอาออกครับ
เที่ยวนี้อย่าเอาถี่หลายเถาะ ก็คืออยู่นามันถี่โพด
นี่ ที่โพดอยู่นะฮะโอเคก็ยังดี นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมไปเอาทุนมา นี่หลังจากเขาขุดหลุมแล้วนะครับผมเตรียมหลุมแล้วเรียบร้อย เตรียม เมล็ดผักหวานต้นผักหวานที่พร้อมสีลงนะครับ แม่บ้านผมพอไว้นะครับ
นั่นค่ะ
นี่คือว่าเขาซื้อมาเม็ดละบาทครับเป็นผักหวานป่า นะครับ ใช้เวลาอีกบ่โดน ต้องได้กินครับ เมื่อคุณหลุมแล้วนะครับเอาสำคัญมาเห็นจังใดมันสิ ดินบ่แตกบ่มีผลกระทบกับผักหวานหลายนะครับ ในจังเหี้ยผมสิลงเลยนะครับ ใส่ถุงดินธรรมดาเฮานี่นะครับง่ายๆ ครับ พยายามบ่แตกดีที่สุดครับ อย่ามันแตก แต่ว่าอาจจะแตกบ้างเพราะว่า
โอ้
นะครับ นี่เห็นไหมครับเอาโอเคละ ดินบ่ได้หด
ไปหดกันพ่อไปหดกัน
นี่ครับ เอาพยายามใส่ดินตัวนี้แหละครับกบคือเก่านี่แหละ อันมันแตกเลยอันไหนมันแตกนะครับ บังเอิญผมบ่ได้หดน้ำไว้ นะครับบ่ได้หดน้ำก็ มันก็ดินสิก่อกันดีกว่านี้ นะครับ แล้วเราใส่ดินตัวนี้แหละครับนี่ พยายามให้มี ร่องลงจังหน่อยเพื่อว่าให้ดินมันยุบนะครับ พอมันยุบแล้วเราจึงมาเพิ่มดินที่หลัง นะครับอย่าน้ำขังเนี่ยผักหวานนี่ครับ ตัวอันตรายคือกัน ถ้าน้ำขังเขาค่อนข้างที่บ่เป็นพืชบ่ค่อยมักน้ำครับ บ่ค่อยมักน้ำปานใดเนี่ยฮะใส่ซ้ำนี่ครับ ปลูก แต่มันมีจักหน่อยนะครับพอดินบ่เสมอมือหลังเขาก็ เอาน้ำมาหดคือว่าฝนตกมาเนี่ยครับควรติ แหงลงทีนึงนะครับเพราะว่าพวกนี้ อย่าลืมว่าหากเขาเนี่ยค่อนข้างที่ ลงลึกนะครับรากแก้วเขาลงลึกนี่คือเสร็จไปหลุมหนึ่งนะครับ นะครับนี่ง่ายๆวิธีการปลูกก็ทำนี่ครับเดี๋ยวเอาหลุมต่อไป นะครับ อันต้องเว้นความห่างครับเราห้ามเสียห่างเอาที่ทำใด สำคัญอยู่กับเข้า
เอาห่างเติบเอาเนี่ยเออเอาพุ่นล่ะพ่อ
นี่ครับ
อีกแหน่เพียงยับอีกแหน่เพียง
เพื่อ
มันต้นใหญ่ยามเผื่อมันต้นใหญ่แหมพ่อ
หาได้เบิด ก็ต้องเบิ่งพื้นที่เจ้าของครับ ความเหมาะสมนะครับ เพื่อได้ เป็นอย่างเอาที่ เพื่อตายน้ำนะครับ เขาปลูก สมมติว่าเขาปลูกเขาซื้อต้นพันธุ์น้ำเขาเนี่ยต้นละ25 บาทถึง30 บาทเลยครับต้นน้อยๆนี่ แต่เขาซื้อของผมนี่ใส่เมล็ด ซื้อเมล็ดพันธุ์300เม็ดละบาทครับเขาเพาะเอง นะครับ ค่อนข้างที่คุ้มกว่า ตามผมประเมินว่ามันคุ้มกว่าจังได พอได้20 ต้นนี่ครับ ก็คุ้มแล้วครับ ไม่ต้องเอาหลายได้20 ต้นก็คุ้มแล้ว ถือว่าคุ้มครับเงินที่เขาซื้อไปซื้อต้น นะครับแต่เสียเวลาพอหน่อยหนึ่ง ในถุงนึงเนี่ย นะครับนี่เม็ดละบาท ลองเข้ามาซื้อ ต้นละ25 บาทครับนี่ สี่ต้นนี่อยู่นี่แต่อยู่200 กว่าบาทแล้ว นี่แหละคือผลดีของมันนะครับ จะต้องเอาใจใส่จังไหม นะครับ
บ่รดน้ำก่อนบ่ มันสิบ่แตกอีกติ
แตกคือเก่าแหละ ส่วนใด งามเอาให้ได้ครับเพราะว่า ดินเพาะเป็นดินอันนั้นซื่อ
อ๋อพ่อแตกอีกแล้ว เอ้าพ่อแหม เออบ่ต้องเอาลงหมดแล้วซั่นน่ะ เอาลงครึ่งเดียว
ครับ
มันหลาย
สำคัญมากครับตัวนี้ ตอนพิถีพิถันตอนเอาลงเนี่ยนะครับเพราะว่าหากเขาอ่อนไหล นะครับหากอ่อนแต่เวลาเข้าไป กดพับนี่หากมูนี่ขาดหมดเด้พี่น้อง ฉะนั้นเขาต้องระวังครับ อย่าไปกดแห้งเด็ดขาด นะครับเนี่ย
แขนเสียแหมมันบ่ถูกยอดมันติ
หากแก้วเขาใหญ่ครับค่อนข้างที่ใหญ่โตใหญ่
เออใส่ส่ำนั้นล่ะพ่อ สามต้นจักต้น สี่เอาใส่ส่ำนั้น
วิธีหนึ่งคือตัดดากครับเวลาพอถุงมันอาจขันดึงออกมันหลายเม็ดมันที่อาจจะแตกก็ได้ครับ มันตัดดากแบบนี้ตัดดากถุงเนี่ยมันตัดดากคน พี่น้อง <laughs> เอาไปตัดดากคนเด้อ <laughs> อันตรายเด้อ เอาวันนี้เขาพอได้ดังสินะครับพอได้ตับปาดดากบ่พอได้ดาก ได้ดากแล้วปาดดากออกแล้วเขาตัวนี้มาตั้งหลุมครับนี่ แต่ว่าหลุมต้องอย่าลืมว่าให้มันพอดีครับกับนี้ดินด้วยครับนี่ นะ เดี๋ยวเขาก็ใส่วิธีการโดยห้วยๆนี่ครับนี่ นะครับ บ่แม่นว่าเอาถุงข้าวไปเด้พี่น้อง นี่ยังสิเด้อ ถ้าดึงออกครับเอาดินห้วยๆเพื่อหยังเพื่อบ่ให้มันแตกนะ ทางข้างนะครับถึงดินสิคงสภาพไว้ ถึงมันก็สินั่นก็สิบ่หลายนะครับเดี๋ยวเขาดึงตัวนี้ขึ้นครับนี่ ใส่โดยการวิธีดึงขึ้นครับ เนี่ย อันเฮายานมันนั่นยามแตกบ่เฮาก็ห้อยรอบข้างสิครับไอ้ตัวนี้แทบบ่มีผลหยังเลยเด้พี่น้อง นะ นี่เฮาก็สิสำบายต้นผักหวานก็บ่มีผลกระทบเลยครับ มีแต่ขึ้นกับบำรุงอย่างเดียวครับนี่นะครับเอา นี่คือการปาดดัก <laughs> ปาดดักถุงนะครับเนี่ยผลออกมาก็สิเป็นจังซี่ครับต้นผักหวานเฮาบ่มีผลกระทบ หากก็บ่ต้อง เอียงหลายนะครับบ่ต้องขาดบ่ต้องหยังเลยสบาย แบบนี้เพิ่มแต่ว่า นี่ครับต้อง มันต้องเขาถมแค่ด้านข้างครับอันนี้ก็ปกตินอกจากเขาก็จะเดินเองหากเขานะครับ โอเคครับนี่คือวิธีการเฮ็ดง่ายๆนะครับผมขอแนะนำ วิธีการใส่แบบนี้ นี่นะพี่น้อง นะ เอา คือว่าหวังว่าจะเฮ็ดเป็นเนาะครับ ผู้ใดอยาก มีสงสัยหยังก็ โทรมาหาครูหมดก็ได้ครับหรือส่งมาทางไลน์ทาง Facebook ก็ได้ครับ เดี๋ยวตอบกันนะครับพวกปลูกต้นไม้นำกัน นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ นะครับฝากฟรีฝากน้อง ปลูกต้นผักหวานครับ เป็นพืชดี คนอีสานมากินคนไทยมากินกินเบิดนะครับเดี๋ยวนี้ นะครับราคาดี ปลูกไว้หลายได้หลายนะครับปลูกน้อยดีก็ซื้อเขา นะครับเหมือนเขาปลูกไว้หนึ่ง ซอยเพิ่ม นะครับลดอุณหภูมิของโลกน้ำ นะครับทั้งเขาได้กิน รักษาความสมดุลของโลกซอยกัน อนุรักษ์พันธุ์ผักหวานป่าครับควันไฟสิหมดนะที่ต้องพูดว่าเหลือแล้วเขาต้องปลูกครับไม่ต้องห่วง ปลูกกินปลูกใส่ นะครับ มันเหลือกระขาย นะครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงเฮารอเก่านะครับรอสีเพื่อกัน นะครับเพิ่นติดตามมาให้เราสำหรับคลิปนี้ ฝากพี่ฝากน้องครับบ๊ายบายครับอย่าลืมกดติดตามให้ผมนะเด้อครับขอบคุณครับบ๊ายบาย โอเค